เราจะพาดาราที่หุ่นสับหุ่นแซ่บเป็นใครไม่ได้นอกจากคุณ นี่ค่ะ คุณแม่ของเรา
ทั้งคลิปเนี้ยตลอดตอนเนี้ยตั้งแต่ตอนนี้นะ ฉันจะต้องพูดภาษาใต้
อ่ะ เธอได้อยู่แล้ว
ทองแดงสิ
โอ้โห มิวนัชนี Hi สวัสดีค่ะ Welcome back to my channel นะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Milk Nattchanee ค่ะ วันนี้จะพาทุกคนมาช้อปปิ้งวัตถุดิบที่เราจะไปทำอาหารคลีนกันค่ะ ซึ่งหลายคนอยากจะรู้ว่า เฮ้ย ต้องใช้อะไรปรุงอะไรมั่ง และที่สำคัญเลยนะคะ มิวไม่ได้มาทำคลิปอาหารคนเดียวค่ะ เราจะพาดาราท่านหนึ่ง เป็นดาราที่หุ่นสับหุ่นแซ่บเรียกได้ว่าเป็นคุณแม่ที่แบบยืนหนึ่งในตอนนี้ในปี สองพันยี่สิบสอง นี้พูดได้เลยว่าเป็นใครไม่ได้นอกจากคุณอุ้มลักขณาค่ะ แต่เป็นเมนูอะไรนั้นและวิธีการทำต่างๆ ทุกคนต้องไปดูในช่องคุณแม่นะคะ ก่อนที่เราจะไปทำเราต้องมาซื้อวัตถุดิบกันก่อน ซึ่งคนรับหน้าที่คือดิฉันเองค่ะ เดี๋ยวดิฉันจะพาทุกคนไปดูนะคะว่าเราจะต้องเตรียมอะไรบ้างเพื่อนๆจะได้เอาไว้ทำตามหรือจะได้หุ่นสับหุ่นแซ่บกันค่ะ ซึ่งเมนูที่มิวทำกับพี่อุ้มนะคะ เป็นทั้งเมนูคาวและเมนูหวานเอาใจสาวๆกันสุดๆ กินคลีนยังไงให้มีความสุขพลาดไม่ได้นะจ๊ะ ไปเราไปช้อปปิ้งกันค่ะ ก่อนที่เราจะลงไปซื้อของนะคะ <laughs> สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือโพยค่ะทุกคน ไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นแบบนี้ไหมนะ แล้วดูลายมือฉัน จ้า ไปไปซื้อของกันค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราต้องมาซื้อผักกันก่อนค่ะเพื่อนๆ ซึ่งที่นี่ราคาไม่แรงค่ะ ราคาถูกมาก โอ๊ย ทุกคนสิบบาทเองอะ นี่ก็สิบบาทนะคะ ถูกมาก เลิศ เดี๋ยวทุกคนมาดูนะคะว่าทุกอย่างที่มิวซื้อไปวันนี้ราคาเท่าไหร่ ไปดูกันค่ะ นี่ก็จะเป็นผักที่เราจะเอาไปใช้เป็นผักลวกนะคะ ทุกคน เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าทั้งหมดนี้เท่าไหร่ ทุกคนนะคะ เบ็ดเสร็จนะคะ ทั้งหมดหนึ่งร้อยสิบห้าใช่ไหมคะ โอเค หนึ่งร้อยสิบห้าบาทค่ะ ถูกมาก นี่ค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ผักแล้วนะคะ เหลือแต่ว่าเดี๋ยวเราต้องไปซื้อผลไม้ ซึ่งผลไม้เนี่ยที่นี่ก็น่าจะหาซื้อได้เป็นมะม่วงน้ำดอกไม้ แล้วก็อื่นๆที่มันเป็นแบบบลูเบอร์รี่ เดี๋ยวเราจะไปดูที่ท็อปกันค่ะ ไปกรีกโยเกิร์ตจะมีหลายแบรนด์มากเลยนะคะ ทุกคนก็เลือกตามความชอบได้เลยว่าชอบแบรนด์ไหน ดูจากปริมาณน้ำตาล และแต่ความชอบได้เลยค่ะ แล้วเรานะคะก็จะใส่กลิ่นวานิลาด้วยค่ะทุกคน กลิ่นวานิลา อันนี้เท่าไหร่อ่ะ ยี่สิบสองบาท ราคาน่ารัก แล้วก็เดี๋ยวจะใช้ข้าวโอ๊ตด้วยค่ะ ซึ่งจะบอกว่าข้าวโอ๊ตอะค่ะ ก็จะมีหลายแบรนด์หลายแบบนะคะ อันนี้ก็ใช้ได้ อันนี้ก็จะละเอียดหน่อยนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นเมล็ดแบบนี้ค่ะ แต่วันนี้เราจะไปทำเครปไข่ขาว ซึ่งขอแบบละเอียดนิดนึงค่ะ เราจะเอาถุงมือไปด้วยนะคะ มีแต่ไซส์ M อะทุกคน มือฉันเล็กนิดเดียวเองอะตอนนี้นะคะเราก็ซื้อของเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ทั้งเมนูคาวและเมนูหวาน ไปค่ะ ไปบ้านพี่อุ้มกันจ้า ทุกคนค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็ถึงบ้านพี่อุ้มกันแล้วค่ะ นี่ค่ะ คุณแม่อยู่นี่ สวยแซ่บซูซ่าของเรานะคะ ใครที่อยาก <laughs> มิวทำเมนูอะไรนะคะ ไปดูในช่องโดนอุ้มของคุณแม่ได้เลยนะคะ เย้เย้เย้
สวัสดีจ้า เดินอุ้มจ้าแทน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 ว่าอุ้มอ่ะซื้อใช้จริง กินจริง อุดหนุนนางจริงๆ ก่อนที่จะรู้จักกับนางด้วยซ้ำเพราะเราก็ซื้อมาแล้วเราก็กินจริงๆเพราะว่าของนางเป็นออร์แกนิก แล้วก็มันไม่มีสารพวกแบบสารเคมีอะไรแปลกปลอม คือมันมาจากธรรมชาติจริงๆ อยากรู้เคล็ดลับความแซ่บของเราสองคนว่าเรากินอาหารคลีนจริงหรือเปล่า
อืม พูดเลยค่ะว่ากินคลีนแต่เราไม่ได้กินคลีนจ๋านะแม่
อืม
เพราะว่าอะไรรู้ไหม
ใช่
คือมิวต้องบอกก่อนเลยค่ะว่ามิวเคยกินแบบคลีนจ๋าๆมาก่อน โดยที่ปรุงน้อยๆมันจืดชืดอ่ะ
เฮ้ยมันไม่ได้อ่ะ มันมันเครียด มันเครียดแล้วมันทำให้เราตะบะแตกนึกออกไหมมีกติกาในการทำวันนี้คือเราจะ
อืม ใช่
challenge ตัวอุ้มเอง โดยที่เรามีคนที่เป็นภาษาท้องถิ่นมาในในภาษาอีสานข่อยก็เว้าได้แล้วเด้ย
โอ้ย
ยังบอกเคยพูดภาษาใต้ทั้งคลิปเนี้ยตลอดตอนเนี้ยตั้งแต่ตอนนี้นะ ฉันจะต้องพูดภาษาใต้
อ่ะ เธอได้อยู่แล้ว
ทองแดงสิ
พร้อมจะแล่งตายหรือยังคะ
พร้อมพร้อม
ได
ได้เหรอพร้อมพร้อม
้ อืมตัววิ้งวิ้งขึ้นเลยอ่ะ เอฟเฟกต์วิ้งขึ้นแล้วว่าตอนเนี้ย อันนี้เนี่ยเอาเป็นเป็นเมนูมื้อเที่ยงได้ มื้อเย็นได้ เดี๋ยวไปดูเมนูต่อไปนะคะ
กินข้าวไม่กินหวานสันดานไพร่
นั่นไง นี่ค่ะ คุณแม่ของเราอ๋ออ๋ออ๋อโชว์ก้นหน่อยอ๋ออ๋อสวยสับจึ้ง
จึ้ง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 แปลว่าอะไรวะแปลว่าสวยมาก
สวยมาก ใช่ว่าสวยมากค่ะ เดี๋ยวรอดูเมนูต่อไปของเรานะคะ เป็นเมนูอะไรคะคุณมามเครปไข่ขาว
เครปไข่ขาวคลีนคลีน
ไร้แป้ง
ค่ะ
ตอนนี้นะคะ เราก็กำลังจะเริ่มเมนูที่สองนะคะ ทุกคน ถ้าอยากรู้ว่าเป็นเมนูอะไร ดูช่องพี่อุ้มเลยค่ะ แต่ตอนนี้หิว อยากกินแล้ว ทุกคนค่ะ นี่เสร็จแล้วค่ะ เมนูของหวานนะคะ ที่ไม่ทำกับพี่อุ้มนะคะ ไปดูวิธีการทำในช่องพี่อุ้มได้เลยค่ะ อืม น่ากินมากค่ะ นี่ค่ะ ใช้ไซรัปของโคโคนิด้วยนะคะ แทนการใช้น้ำผึ้งค่ะ เพราะว่าดัชนีน้ำตาลแค่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือต่ำมากๆค่ะ ทานแล้วไม่อ้วนแน่นอนจ้า
เรา tie-in เนี่ยคือเราก็ต้องแบบว่าใช้จริงกินจริง
อืม
เห็นผลจริง ก็อยากจะมาแนะนำนะคะต้องขอบคุณน้องมิวมากนะจ๊ะมิลค์นัดชะนี
ห้าม
ทำ
ขอบคุณนะคะคุณแม่
ขอบคุณค่ะ love love
นี่จ้าเมนูของมิวกับพี่อุ้มนะจ๊ะทุกคนและหลังจากเสร็จงานก็ ปาร์ตี้กับพี่อุ้มกันต่อนะคะ เย้ และตอนนี้นะคะเป็นวินาทีของการปาร์ตี้ค่ะ คุณช่วยแนะนำตัวเองหน่อยค่ะว่าชื่ออะไรคะ
ชื่อเมย์นะคะ
ค่ะ คุณทำอาชีพอะไรอยู่คะตอนนี้
เป็นเทรนเนอร์นะคะ เป็นเทรนเนอร์ให้คุณมิวแล้วก็คุณอุ้มนะคะ
นี่ก็หมูใช่ไหม
ที่ไหนคะ
Training Box เชียงใหม่ค่ะ
เลิศค่ะ
นี่ก็เพิ่งไปเอ่อไป trail มานะคะ สิบแปด
อืม
กิโล วันนี้ burn ไป สองพัน กว่าแคล
ก็คือเนี่ย
ฉันก็เลยพามากินปิ้งย่างวันนี้ต้อนรับ
อ๋อปาร์ตี้กันค่ะ
นี้ก็คือกุ้งลายเสือ
อันน่ะ
มาจากภูเก็ตดูความใหญ่ของเขาสิคะ
อา present ค่ะ
บิ๊กบึ้ม
big มาก
ไม่ได้
เกรงใจกล้ามด้วยนะกล้ามแขนอะ ทำอะไรก่อน
ฉันพยายามจะเอามันตรงนี้ออก
ก็คือมันสักนิดก็คือไม่ได้นะคะคุณเมย์
ไม่มีมีแผนจะ
ใช่ไหมคุณเมย์
ลงไปอยู่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เออ เอาสิโอ้ดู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 แขนแขนแขนโอ้แขนแขนแขนหน้าหวานแต่ดูแขนก่อนนะ เออ เออเลิศ
ฉันนั่งแบบสควอตอยู่แล้วเนี่ย จะไม่แจ้งเป็นคนพัง
เออใช่เพราะว่าหักแล้วหนึ่งนะ
คนพัง
ดิสนีย์ร้องนะ อืมตอนนี้เป็นไงบ้างคะคุณแม่ เมาไหมคะ
ไม่เมาเลยค่ะ สบายดีทรงยังดีอยู่ค่ะ
อืม
เก็บทรงไม่อยู่มันเป็นยังไง
เออ เออ เออ
ทรงยังดีอยู่ค่ะ
คุณเมย์ไป
ค่ะ
วันนี้ก็ประมาณนี้นะคะทุกคน
โอ้โหกล้าม กล้ามน่ากลัวมากอะ
โอ้โห
ก็น่ากลัวเหมือนกันแหละสิทธิ์คุณเมย์ค่ะสิทธิ์คุณเมย์
โอ้ โอ้โห โอ้
โอ้ย
เออต้องเข้าแล้วนะ
เออ
อุ้ยเธอ
หนังบูต้องเข้าแล้วนะคะ หนังบูต้องเข้าแล้วนะ
นะ ไปค่ะทุกคนงั้นวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ อันนี้คือพี่เอมี่พี่อายนะคะ เจอกันใหม่ อี พี หน้าค่ะ บ๊ายบาย วันนี้ไปก่อนนะเมามาก บายอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย
บาย
มือ